ช็อกวงการข่าวผู้ประกาศมากฝีมือตัดสินใจลาออกคนเก่งไม่อยู่ต่อแล้ว แฟนข่าวช็อกโบกมือลาช่องเจ็ด เป็นอีกหนึ่งประเด็นสุดช็อกเมื่อล่าสุด หนึ่ง เมษายน สองห้าหกหก เฟซบุ๊ก ณภัสกร ศรีรีโรจนสิริได้โพสต์ข้อความว่าผู้ประกาศข่าวช่องเจ็ด เอส ดี รุ่นสามหายไปอีกหนึ่ง จากสิบวันนี้เหลือครึ่งเดียวแล้วแต่น้องณัฐ ณัฐชนน กำลังจะไปมีหนทางใหม่ที่เฉิดฉาย ขอให้ก้าวหน้าประสบความสำเร็จในประตูบานใหม่นี้ยินดีด้วยจริงๆนะ ดีใจที่เคยกอดคอร่วมงานเผชิญชะตากรรมเดียวกันทุกอย่างคือประสบการณ์ที่ได้เก็บเกี่ยวไปต่อยอด อนาคตเดินคนละเส้นทางแล้ว แต่ความเป็นพี่น้องเพื่อนพ้องก็เหมือนเดิมนะ ยินดีช่วยเหลือเสมอจ้าปลอน้องเปลี่ยนสายงานนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนช่องค่ะ